เอ้ย ก็พิมพ์เหมือน ที่พิมพ์
RF Live ตัดไข่งูแค่นั้นพอ
ผม record แล้วนะครับ
ข้อที่สิบเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ได้ได้
ตัดไข่งูเหลือมสองพันยี่สิบข้อที่สิบน้องโจเอล
อ่ะแค่นั้นเลย เอาเลยเอาเลย นี่
โอเคสาม
บันทึกแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปตัดหัว
บันทึกแล้วครับ
สองหนึ่งมาแล้ว
มาแล้วยัง
มีคนยังเอ่ยสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พูดเลยพูดได้พูดได้
ชิดชิดกันหน่อย ชิดชิดกันหน่อย
อ๋อชิดๆกันหน่อย
อ๋อ
ชิดกันหน่อย
สวัสดีครับ นี่
เราหยุดไปนิดนึงไหมพี่
วันนี้คอกที่สิบแล้วนะครับ เป็นคอกรองสุดท้ายของซีซั่นนี้
ใช่แล้ว
เป็นไปตามคาดเลยที่ที่ผมตั้งใจไว้อะก็จะเอาสมาชิกช่อง YouTube ใหม่นะครับ ที่เรามาทำรายการกัน
เหยียบ
ออก
เอ๊ะ
เหยียบเหยียบเข้าไหนอ่า
อันอันอันนี้คอกที่สิบแล้วตอนที่ผมตัดกับน้องโอนั่นคอกที่เท่าไหร่แล้วครับน่ะ
อืม ไม่จำเลยข้อที่ 8 ครับ
คอกที่แปด
วันนี้โอเพิ่งอัปโหลด
อืม คลิปใหม่
ตอนคลิป
อ่าใช่
เขา
พี่บอยผมผมยังไม่ได้ไปดูนะครับ
ใช่ลงลงคลิป ตัดไข่ลุ้นกินพริกกันอยู่วันนี้อ่าช่องอะไรนะ
อืม โอลง
อ่า
อนัทโ
ธนัทโอ
โอธนัทโอนะครับ YouTube ธนัทโอ
อ ใช่
วันนี้เป็น morph เดี๋ยวผมบอกพ่อกับแม่ก่อน
ได้ครับ
ได้
พ่อเป็นพ่อเราใช้สองตัวนะครับ เป็น Albino Goldenchild กับ Albino Goldenchild Tiger ส่วนแม่เป็น
อืม
Albino White Phase
อืม
ลูกออกมาทุกตัวต้องเป็นงูเหลือมทอง albino ทั้งหมด
Albino
ไว้เฟดไหมครับ ด้วยไหม
แม่เป็น White Phase อ่าเดี๋ยวมี morph อะไรบ้างเรามาดู
ก็จะเป็น Albino Goldenchild Tiger
ได้ อืม
ใช่เป็น Albino Goldenchild Tiger ต้องต้องดูว่าติดพ่อตัวไหน
อ่า
แต่เรา
อ่า
ครับ
คาดการณ์ว่าน่าจะติด Albino Goldenchild Tiger
เยอะกว่า
อ่าพี่บอยโจเอลโม้ไปก่อน
ได้
เดี๋ยวผมขอแชร์ก่อน
ได้ได้ได้โมขี้โมอยู่แล้วผมอะ
อ่าฮะ
ก็วันนี้นะครับ อย่างที่ก่อนที่เราจะไลฟ์กันเนี่ย เราได้ทำการถ่ายคลิป
อื
Snake Snake Fish Fish ตอนที่
ม
2 ของงูนะครับ
อื
ซึ่งวันนี้ผมบอกเลยสนุกมากนะครับ
ม
ก็คือ ก็มันเป็นการแข่งขันเนาะกิจกรรมในในรายการส่วน
คนอาจจะงง คนอาจจะงงเอาเอาแนะนำรายการ
ใช่
Snake Snake Fish Fish ก่อน นี่รู้เรื่องเขาไหมเนี่ย
อ่ะ
อ่ะไม่ไม่รู้เรื่องก็ฟังเลย
พอรู้ก็ Snake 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 Fish Fish คลิปคอกอ่า
ได้
คลิปคอก
เทปแรก เทปแรกใช่ไหมไปถ่ายพี่ป๊อป
ใช่
ป๊อปร้านคอตาย
ใช่ครับผม อืม
ซอยสิบใช่ใช่ไหม
ใช่งูเหลือมกับ
ไม่ต้องชี้ผม
อ่า ไปเสร็จปุ๊บงูเหลือมงูหลามคือให้คนแยกแล้ววันเนี้ยก็คือ
งูหลาม
Snake Snake Fish Fish คลิปที่สอง follow มาจากคลิปแรกก็คืออาจจะสอนดูหลามเหลือมละ คราวนี้ก็เอาหลามเหลือม
มาให้คนอื่นดู
มาให้คนอื่นดูโดยที่เขามีสาม
อื ม
morph คือเป็น normal ทั้งคู่หนึ่งคู่นะครับ
ใช่
เป็นลูซี่หนึ่งคู่แล้วก็เป็น albino หนึ่งคู่
ครับผม
ซึ่ง
โจเอลออก
อ่า ตัวเอลสรุปผลให้ฟังง่าย
และ โจเอลออกแล้วก็มีอีกสองสาวนะครับ
ใช่
ๆอ่า
เป็นเป็นใครรอติดตามนะครับ
สอง
อีกสอง
ได้
สาว
สาวนะครับ
แล้วก็มันก็ไม่ได้แค่ดูเฉยๆครับ เรามีการแข่งขันอย่างที่ผมบอก
เออ
โอ้ขอบคุณ
ไป
ใช่
พี่ พี่หมาหมานะครับ พี่ยอดนะครับ ที่ช่วยแชร์นะครับขอบคุณมาก
ขอบคุณมากนะครับ
ๆ นะครับ
แต่ที่ดูก็คือคนยังแยกไม่ออกพออัพเป็น
ใช่
normal เนี่ย อ่าเริ่มเริ่มมองออกแล้ว
แต่เรายังไม่พูดเยอะให้ไปดูในคลิปกันเอาเอง
เออ แล้วเดี๋ยวไปดูกันใช่แล้วก็
นี่เขาบอกไม่ให้พูดเยอะอย่าพูดเยอะ
มันจะมีมันจะมี
แล้วก็แค่นี้ไง normal เออ
มีผู้แพ้ผู้ชนะก็สนผมเชื่อว่าสนุกแน่นอนครับวันนี้เพราะว่า
เออ
อืม
เล่นกันจนเหงื่อท่วมตัวกันเลยทีเดียว
เหงื่อท่วม
อากาศมันร้อน
ฝนตก
อากาศมันร้อน
มีแขกรับเชิญเพียบเลยนะ
ใช่ใช่
เออ
เพราะว่าจากจากที่พี่มาฟัง
เยอะมากครับ
ว่าเราไปให้ใครทายบ้างอะ
อ่า
หลาย ๆคนรู้จัก
อืม
ใช่ใช่ใช่
นะครับน่าจะเป็นที่รู้จักกันดี
คนรู้จักของเราเองนะครับ
น่าจะเป็นที่รู้จักในหลายวงการ
อืม
นะครับ
ก็รอติดตามชมได้นะครับ สนุกแน่นอนครับผม
เออ
การันตี
ใช่
ครับ
โจเอลพี่บอย
แล้วก็วันนี้ก็มานะเป็น albino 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 กับ albino white phase มันต่างกันยังไงฮะอันโจเอล
Albino เนี่ยโอเคเราก็รู้แล้วว่า albino มันก็คืองูเหลือมเผือก
เออ
อืม
คือเผือกอ่ะเผือก
เอ้ยเออเผือกธรรมดา ส่วน white face เนี่ยมันชื่อแล้วก็คือ
มันเผือกทั้งคู่แหละ
white มันจะมีความขาวที่แบบว่ามากเป็นพิเศษที่แบบเห็นได้ชัดเลยครับ
อ่าก็คือ
คือเรียกว่าถ้าวางเทียบกันเนี่ย white face นี่คือเด่นเลย
จะ สว่างเด่นเลย
ใช่ คือมันไม่แค่สว่างพี่แต่มันแบบมันมากกว่าสว่างขึ้นไปอีกอะใช่ครับ
มัน bright เลยนะ
White phase คือเส้นสีดำในงูเหลือมปกติกลายเป็นสีขาว
อืม
อืม
คืองูเหลือมทอง ยีนทีลบสามทีตั้งเอ้ยสาม morph ตั้งต้นเนี่ยมันจะมี white phase คือ
อ่าฮะ
ครับ
เส้นเนี้ยเป็นสีขาว
สีขาว
ลาเวนเดอร์
อ่าลาเวนเดอร์ก็จะ
เส้นจะเป็นสีเทาเทาอ่อน
เทาเทา
purple
ม่วงม่วงๆหน่อย
ใช่ purple เทาเข้ม
ม่วงอ่อนม่วงอ่อน
อ่า เอ๊ะแล้ว
ตอนเด็กๆก็ม่วงเลย แต่โตขึ้นก็เป็นเทาเข้มนะครับ
เอาเข้ม และเห็นที่ว่า
ครับ
white phase กับ albino เข้ากันมันอันคนละอันกันไหมได้ไหมไม่ได้
White phase กับ purple กับลาเวนเดอร์เข้ากันได้
อืม
อ๋อ
คืองูเหลือมลูกเพาะคอกแรกของ albino ที่ผมซื้อตอนนั้นผมเหมาพี่จัก
ครับ
พี่จักครับผม
พี่จัก
อืม
มาหมดข้อกเลยพี่จัก W นะครับ จัก W
พี่โน้ตอัศวาบอกว่าอยากเห็นงูส้ม
อยากเห็นงูส้ม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวได้ชมนะครับ
รอตัดไข่ก่อนครับผม
พี่จัก W ผมเหมาคอกเลยในคอกนั้นน่ะมีทั้ง albino ทั้ง purple ทั้ง
อ่า
อืม
ลาเวนเดอร์ ผม
white phase
ครับ
ก็เลยฟันธงเลยว่าสามยีนเนี้ยมันกระจายกันได้
อันเดียวกัน อ่า
ครับ ขอขออนุญาตไปจิบน้ำนะครับ เราเริ่มตัดกันเลยดีกว่า
ได้เลยครับ มา
พี่บอย
เดี๋ยว
เริ่มที่ฟองแรกครับ
เราเรามา
ขอขออนุญาตไปจิบจิบน้ำ
นิดนึงอ่าเราจะมา
มาแจกจ่ายแจกจ่าย
บอกก่อนว่า อย่างที่โนอัศวาบอกใช่ไหมบอกว่ามันจะงูส้มเพราะว่า
ใช่
Golden Child เนี่ย
เวลามันเป็นเผือกเนาะ
เป็น เวลาเป็นตัวธรรมดามันเป็นงูดำ
ใช่
ดำในระดับหนึ่ง
แล้วพอมันเปลี่ยนเป็นเผือกมันก็จะเหมือนแบบ up ขึ้นไปอีกให้มันมีความส้ม
ใช่ เพราะ albino มันจะทำดำให้เป็นส้ม
ใช่ คือปกติเหลืองปกติมันก็จะเป็นสีเหลืองใช่ไหมครับเวลาเป็นเผือก
เรา
แต่พอมัน golden child เนี่ยคือมันจะส้มอย่างชัดเจนเลยครับ
อ่า
แล้วถ้ายิ่งมี sunfire นี่คนละเรื่องเลยนะ แต่อันนี้ไม่มี
โอ้ย
sunfire
อ่าอ่าไม่มี sunfire
เดี๋ยวเรามาดูกัน
มา
morph ที่เราต้องการเนี่ยคือ Albino Goldenchild Tiger
white face ด้วยไหม
และ เราเราอยากได้สีแดงๆอ่า white white phase ก็แดงได้นะครับ
อืม
มันจะแดงตัดกับขาวเลย
อ่ะ
อ๋อ
ทั้งหมดมีกี่ฟองนับหน่อยให้หน่อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
สิบเก้าเหรอ
นับนับครบไหมครับขอนับอีกทีหนึ่ง
นับนะช่วยช่วยกันนับนะครับผู้ชม
ยี่สิบยี่สิบครับผม
อ่ะตกลงจากสิบเก้าเป็นยี่สิบแล้วนะครับ
ยี่สิบครับผมผมขอ
เหมือนคราวที่พี่คุยกับโอเลย ก็นับสิบเก้าแต่ได้ยี่สิบ
ผมนับผิดครับ
จริงๆเออเออเออโอเค ก็คือยี่สิบนี่มันจะได้ตัว Albino Goldenchild Tiger กี่เปอร์เซ็นต์พี่บีน ถ้าตีไป
ไม่ไม่ผมยังไม่รู้เลยว่าว่าพ่ออะจะเป็น Albino
อ๋อ
Golden Child หรือว่า Albino Goldenchild Tiger
หรือเป็น albino tiger
อืม
แต่ถ้าเป็นตัวไหนก็แล้วแต่เนี่ย อย่างน้อยเราต้องได้ Golden Child ครึ่งหนึ่งนะครับ
albino golden
ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นแต่เราจะมาดูว่าติดพ่อตัวไหน เริ่มเลยดีกว่า
ได้เอาฟองแรกกันก่อน
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราแยกก่อนว่าตัดมากล่องหนึ่งเราใส่เป็น
เลยครับ
Golden Child
ครับ
กล่องหนึ่งไม่ใช่
ผู้ชาย
Golden Child
ได้ครับผม
ลุยเลย
เราช่วยกัน
ของไก่เรามีสองอันนะครับ
อ่าผมเอาอันนี้ก่อนเลยเขาใกล้ต่อกันที่แล้วเอ้ยอันนี้เดี๋ยว
ดูเลย เอาเลือกได้เลย
ผมเปิดฝาให้ก่อนครับ
โจเอลตัดไปก่อนหนึ่งฟองพี่ก็หยิบขึ้นมาหนึ่งฟองนะครับ อันนี้ทะลักมาเลยครับ
จับใครก่อนดี
ค่อยๆตัดเล็มๆไป
จะจับใครก่อน
ไม่รีบไม่รีบแล้วเดี๋ยวค่อยๆควักกันเพราะจริง ๆ เราตัดออกมาก่อนได้
ได้ครับ
นะฮะถ้าควักพร้อมกันก็ได้หรือจะแล้วแต่สะดวก
ก็สำหรับไลฟ์วันนี้นะครับ ก็จะเป็นทีของผมครับ ข้อที่สิบ
อ่าโจเอลนะครับ
ใช่ ถ้าอยากให้แนะนำตัวก็ ผมเชื่อว่าถ้าคนที่ติดตามช่องของพี่บีนมาในระยะ
ยุคก่อนๆนะ
ใช่ ยาวมาก
จะเห็น
คุณจะเห็นผมในเวอร์ชั่นเด็กน้อยนะครับ
โจเอลรักตัดเลี้ยงนะครับ
ถ้า
ครับผม
ถ้าเอาไว้ง่ายตั้งแต่ผมรู้จักโจเอลนะแต่ก่อน
เอาตัวนี้ก่อนไหม อืม
พูดได้เลยพูดได้เลย
โจเอลตัวเท่านี้
เปล่าผมจะซูมเข้าไป
โจเอลตัวเท่านี้เลยนะ
ใช่ครับ
อ่า อันนี้เป็น
ตัวนี้เป็นผมว่า
albino ไม่มี golden
ลาเวนเดอร์ครับโอ้ยแต่สวยนะ
lavender สวยสวย
นี่สวยตัวนี้เป็น
แต่ไม่มี golden child
น่าจะ Lavender Tiger นะครับ ไม่มี Golden Child อ่าวางปล่อย
เอ อ เอาออกไหม
ไม่ต้องไม่ต้องปล่อยอย่างนี้เลย
ไม่ต้องนะนี่บล็อกแล้ว
หรือว่า white phase น่าจะ white phase ของโจเอลเป็นอะไร
ต้องดูหัว ขออนุญาตนะจ๊ะหนูดูหัวมาดูหน่อยลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่ครับ
นี่ไง white phase ว่ะพี่หัว
นี่นี่อันนี้ลาเวนเดอร์เลย
นี่อันนี้ white phase เนี่ยใช่ไหม
อันนี้จะ สีม่วง
ตาตาจะเป็นทองหน่อย white phase
ไม่ไม่ตามตาสามอันเหมือนกันของ
เอา
ของพี่บอยอ่ะเป็น tiger ตัวนี้เป็น
ลาเวนเดอร์
ลาเวนเดอร์
ตัวนี้
เอ้ย
ตัวนี้ก็น่าจะตัวนี้น่าจะธรรมดาใช่ไหม
อืมเหมือนจะออกม่วงๆนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอเขาเลื้อยออกมาเราจะเห็นชัดขึ้นนะครับ
อะ ฟองที่สองของผม
มา เรามารอ golden child กัน
เฮ้ย ยังไม่มี Golden Child เหรอ
ยังใจเย็นๆสิพี่
ไม่มีเลย
อ่า ช่วยกันแชร์หน่อยนะคะ
ครับ
ครับ ช่วยแชร์หน่อยนะครับ
โอ้ไม่มี golden child แล้วอะ
ก็ความจริงผมกับพี่บีนนี่เราก็รู้จักกันมาแปดปีได้แล้วนะ
นาน
ตั้งแต่ผมแบบอื้อหือ
อยากอ้อๆ
ตั้งแต่
เด็กน้อยมาก
ใช่ไหมอ๋อเด็กน้อย
ตั้งแต่โจเอลป
เริ่มเลี้ยงสัตว์
ปฐมมะปฐมมะ
ใช่ป .6 ครับ
ตัวแรกนี่อะไรนะ
ตัวแรกผมคือ ball python
เออ
อืม
อันนี้ก็ยังไม่ใช่
ก็เลย
golden child นะครับ
นี่ก็เป็น tiger
นะครับ
tiger หัว ยังไม่มี golden child เลยครับ
เฮ้ย ไม่ติด Golden Child เหรอ
อืม
โอ้ย
ทำไมยังไม่ติด
แย่แล้ว
แปลกเนาะ
ผมว่าลุ้นอันเนี้ยอะ
เฮ้ย ผมว่ามันต้องมีสิ อันนี้อาจจะลุ้นได้ เห็น
อันเนี้ยมองไม่เห็นอะไรเลย
แวบๆ
เราจะแทงดูก่อน ถ้าเป็น
เอ้ย
ถ้าเป็น
มันเห็นหน้าหนูทำไงดี
albino golden child ก็จะเป็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
งูส้มๆมาเลยนะครับ
นี่ไง
มีไหมมี golden child ไหม
นี่ไง golden child มาแล้วเห็นไหมฮะสีส้ม
นี่ นี่ Golden Child มาแล้ว
อ่า
มาเลย ส้มจี๊ดมาเลย
นี่ครับ จะสังเกตนะครับ Golden Child นะครับ จะต่างกับพวกนี้นะครับ
นี่ดูจากดูจากจอ
ก็คือว่าเห็นไหมครับ
อืม
ถ้าเป็นพวกลาเวนเดอร์เป็นอะไรเงี้ย มันก็จะมีลายข้างตัวอย่างชัดเจน
เห็นไหมฮะสี
คือ golden child อ่ะมันเป็น morph ที่ทำให้สีเข้มขึ้น พอเป็น albino
ใช่ มันก็จะส้ม
สีเลยจัดขึ้น
อืม
แล้วก็ลายข้างก็จะน้อยกว่าพวกนี้นะครับ มันจะไม่ลวดลายเยอะ
ทำให้เหมือนผมไม่น้อยหน้าโจเอลนะครับ โจเอลเจอ golden child ผมก็เจอครับ
นี่
โอ
Tiger หรือ
อุ้ย
โอ้ยตัวนี้
้
เยอะ
เปล่า
สวยตัวนี้สวย
หืมสีโหดมาก
อุ้ยของของโจเอลเข้มมากนะครับ
ตัวนี้สีกะมาแล้วดูเม็ดเลยครับ โอ้โห
พี่ต้องแข่งกับผมแล้วแหละ
เฮ้ยอ่ะเทียบเทียบกับของโจเอล
นี่นี่นี่
อ่า เทียบเทียบโอ้ยตัวนี้สีสดสีสดสดมาก
ไอตัวนี้สีสวยนะ ตัวนี้สดมากสด
สดมากเดี๋ยวขอป๊อก
สวย
morph albino golden child ก็พี่นวดก็ยังสวยที่สุด
เอ้า
ป๊อกป๊อกแล้ว
ของ ของ albino ของงูเหลือมแล้ว
Albino ใช่ เพราะ Golden Child มันเข้ากับ Albino ได้ดีมากครับ
ได้แล้วค่ะ
ไม่ยอมโชว์
คือมันยัง
มาเปิด
ตัวเลย
ไม่มี motley golden child albino
กล่องใหม่
โอ้หัวขาวจั๊วเลย
ในไทยครับเรามาดูกันว่าจะทำอะไร
หัวขาวจั๊วเลย
ไม่
แต่ว่าเดี๋ยวรอรอรอดูโตอีกที
คือ ตอนถ่ายอ่ะต้องจับคนบ้าง จับงูบ้าง
โอเคสลับคอกนี้นะครับ ตัดไปแล้ว 6 ฟอง
ครับผม
เป็น golden child 2ฟองนะครับ
ใช่
เป็น albino
เรามารอลุ้น Golden Child Albino Golden Child Tiger เนาะ
ต้องดูว่าพ่อมันได้หรือเปล่า ถ้ามันไม่
ใช่ต้องดูว่าติดหรือเปล่า
ใช่เพราะพ่อที่ใส่ไป 2 ตัวเป็น golden child albino golden child กับ albino golden child tiger
ยังยังไม่ได้ tiger เหรอครับ
ยังยังไม่ ถ้าถ้าสังเกตยังไม่ได้นะครับ อันนี้ อันนี้มีสิทธิ์ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดู พี่ยังแชร์เข้าไทยไลน์ giant snake ไม่ได้เลย
มีสิทธิ์ไหมไม่แน่ใจแล้วถ้า tiger มันก็จะลาย golden child มันก็มีลายจุดขาวๆข้างตัวอยู่เหมือนกัน
อืมบรรจุดใหญ่ๆเลยเนาะบางตัวนะ
อืม เอ้า golden child ก็มาอีกแล้วครับ
อืมเดี๋ยว ผม
golden child มาอีกแล้วนี่เห็นไหมส้มมาเลยโอ้นี่หัวสวย
พี่ไม่ได้ Golden Child คนเดียวผมก็ได
น่ารัก
้
นี่ golden child มาครับ golden child ตอนนี้ครึ่งครึ่งๆแล้วครับ
โอ้
อื ม
golden child สี่ golden child เปล่า
เข้
เรา
Golden
มมาก
ต้องการ golden child
Child Golden
โอ
เยอะๆนะครับ
Child
้ golden child นะฮะ
แต่แต่ว่าแม่ตัวเนี้ยเคยให้คอกที่ผสมกับ
Golden Child
golden child แล้ว
โอ้ดูดิ
ผ่านไปสองคาบนะครับ สีจะจัดขึ้น
โอ้นะฮะ
อืม
เดี๋ยวเราต้องรอชม
จริงๆนะครับ
เนี่ยขึ้นขึ้นมาตีเสมอแล้วครับ Golden Child
เรารอให้คาบผ่านไปก่อนนะครับนี่นี่ช่วยกล้องช่วยจับสองตัวนี้หนะครับ
อืม
จะเห็นชัดๆเลยว่า White Phase กับ Purple สีต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
Purple Purple จะอมม่วงม่วงๆเอ๊ะหรือลาเวนเดอร์ลาเวนเดอร์
ใช่ เอ้ยเอ้ยตัวนี้เป็นลาเวนเดอร์ขอโทษครับใช่ ลาเวนเดอร์กับ White Phase จะต่างกันนะครับ
อืม
แต่ว่าแม่ตัวเนี้ยถ่ายทอดลูกออกมา รอดูสองข้าวครับสีจะแสดงชัดเจนมาก
ตัวนี้เหมือนกรีดนิดเดียวนะครับ เหมือนงูเขากรีดออกมาเองด้วยตัวนี้
ตัดเลยตัดเลย
ใช่ตอนรู้สึกว่ากรีดเยอะมากเลยนะ
แสดงว่าตัวนี้งูแข็งแรงไม่ได้กรีดช่วย
เวลางูกรีดไข่คือมันต้องมีอะไรที่ตรงปากมันใช่ไหมครับ
คือ สำหรับเด็กๆเนี่ย ถ้าตรงปลาย
เขาจะมี
มีมีเกล็ด
ปากมันจะมีเขี้ยว
ฟัน
มีเกล็ด
พิเศษออกมา
อ๋อ
อืม
พอกรีดไข่เสร็จแล้วมันก็จะหลุดออกไป
ข้างหน้า
ครับ
ถูกต้องใช่ไหมฮะ ซึ่ง
ต้องครับ
ซึ่งมันจะมีเฉพาะในลูกงู
พี่ พี่บอยอะไรติดอยู่ในรูหูครับ
อ๋อผมใส่ small talk ไปครับอะขออนุญาตครับ
ตอนนี้พี่บอยทักเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เรื่อยๆครับ อยู่เรื่อยๆ นิ่งๆ ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว
ของโจเอลเป็น
ไม่ใช่ Golden Child ครับ
ลาเวนเดอร์นะครับ
ลาเวนเดอร์ อ้าว ไม่อีกแล้ว
คิดว่ามีโอกาสไม่ติดตัว tiger เพราะว่า
Tiger
ตัวพ่ออีกตัวหนึ่งมันเป็น golden child lavender
โอ้ตัวนี้ยังดูดู
โอ้ตัวนี้เหลือถุงไข่นิดหน่อยนะครับ
โอ้ยตัวนี้สวยตัวนี้สวย
แต่อุ้ยลายอันนี้
แบบว่า
อุ้ย ตัวตัวเนี้ยแดงแน่ตัวเนี้ยแดง
golden child ด้วย
โอ้โหมามาก
เดี๋ยวนี่อันนี้ถุงไข่นะครับ พวกดูดไม่หมด แต่ว่าอันนี้เขากรีดไข่ออกมาเอง
โจเอลเขาเลยครับ
แสดงว่าเขาแข็งแรง
อืมนี่แล้วมาแล้ว
นี่แข็งแรงครับเลื้อยออกมาแล้ว
เข้มนะครับ
นี่ครับ golden child นำ
เดี๋ยวรอดู ครับ ขอสักอาทิตย์เดียวเดี๋ยวเราจะมาอัป
อัปเดต
อัปเดตนะครับ ตัวนี้ไง
เนี่ย
tiger แล้ว
มีเส้น
นี่ใช่ไหม
น
หลัง
ใช่
ะใช่ tiger
เมื่อกี้ผมไม่ได้ดู
tiger แล้ว
นี่นะครับดูเนี่ย อันนี้คือการกรีดไข่งูของลูกงูเองนะ
ใช่ครับ นี่คือเขากรีดเองนะครับ
คือเขาจะเอาเขี้ยวจากปลายปากเนี่ยกรีดกรีดกรีด
ชึบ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 
อ๋อ
เพื่อที่จะ อากาศหายใจ การที่เราต้องตัดมันช่วยถ้างูไม่แข็งแรงมันจมน้ำตายได้ใช่ไหมพี่ในไข่
อืมสมแล้วที่จันบอยนะครับ ถ้าเกิดว่างูเจาะไข่ออกมาไม่ได้เขาถึงเวลาที่เขาต้องเกิดแล้ว แต่เขาเจาะไม่ได้เขาก็จะจมน้ำ
มันจะ เออ จมน้ำตาย จมน้ำค่ำตาย
อ๋อ
คือข้องเนี้ยถึงเวลาทุกตัวน่าจะออกจากออกจากเอ่อในรกหมดแล้วนะครับ
อืม ในรกเนี่ย เพราะอันเนี้ยผม
ถึงเวลาแล้ว
ตั้งแต่ตัดไข่มายังไม่มีฟองไหนต้องป๊อกเลย
อะตัวนี้ Albino Goldenchild ครับ
คือเขาพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
สวยโอ้ยเนี่ยตัวของ
เขา
พี่บอย
โจเอลสวยจริงๆอะ
สวยมากนะครับ
เขาเขาแข็งแรงคือเขาสามารถที่เอาเขี้ยวตัดป๊อกของตัดเปลือกไข่ชั้นในของเขาเองได้ละ
นี่ครับ สังเกตได้เลยครับว่าพอนะอะคือพวกเนี้ยมันเป็นไม่มี tiger เนาะมันก็จะเป็นความมี golden child ปกติมีลายข้าง
อืม
อันนี้ก็คือมีลายข้างครับ
ตัวนี้สวยลาย
เส้น
แต่ว่า
ข้างเป็นจุดๆ
ยาว
ดูนะครับ
จับจับข้างตัวหนะครับ
ดูลายหลังนะครับ มันจะเป็นเส้นยาวเลยครับ
โชว์
คือเป็นเอกลักษณ์ของ morph tiger นั่นเอง
เฟี้ยวมาก สวยงาม
แต่เขาค่อนข้างทนมากนะครับ
ถือว่า golden child ออกเยอะนะครับ ชุดนี้
กี่ตัวละ
หกหกสิบสองตัว
หกหกเสมอกันจะดูว่าเป็นไปตามทฤษฎีไหม
เออหกหกเสมอกัน
ว่าจะออกมา 50%เนาะ
เออ
เราไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลย
ใช่ไหม golden child ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มีคำถามอะไรถามได้นะครับ เพราะอันนี้เป็นข้อรองสุดท้ายแล้ว
อ่า พอบอก golden child เยอะไม่ golden child เลย อันนี้น่าจะเป็น white phase
ช่วงนี้เราก็เจอกันบ่อยหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นฤดูการตัดไข่
อืม อันนี้นี่ช่วยตัดไข่นะ งูไม่ได้กรีดเองนะครับฟองนี้
โอ้เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเอ้ยอันนี้ tiger ไหมพี่
ช่วยตัดไข่
ไม่ใช่ครับตัวนี้โกลเด้นชัยเฉย
โอเคแต่ แต่ลายหลังใหญ่เนาะ
อ่า อันนี้
เดี๋ยวมีคำถามนะครับพระสุดพงษ์ชอบตามแอลผู้หญิงแล้วเขาไม่เล่นด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยว
พุทพุทธป๊อปวันนี้ไม่มาเอาไมโครชิปอะ
โอ้ตัวนี้เลือด
วันนี้พี่บอยกินพริกอีกไหมครับ
เยอะ
ไปไปดูคลิปของโอได้นะครับ ช่องธนัทโอนะครับ
อ่าตัวนี้
พี่บอยกินพริกนะครับ น่าอับอายนะครับ
เผ็ดเผ็ดครับ ผมจะไม่รับท้าแข่งกินพริกกับใครแล้วบอกเลยจริง
เสียงเบาไปหน่อย
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ที่ผมบอกว่ามันไม่ได้กรีดเองแล้วมีการตัดเนี่ย ผมต้องเจาะป๊อกให้เขานะ
อ่าใช่อ่าใช่เลยเดี๋ยวนะครับ
เพราะเนี่ยเหมือนงูไม่แข็งแรงพอเราเจาะป๊อกเนี่ย
อ่าพี่บอยเอาหัวเข้ามาหน่อย
งูแทบไม่เลื้อยเลย
ถ้าถ้าเราถ้าเราไม่ให้เขาออกมาจากรกนี่เห็นรกชัดเจนนะครับใช่
เนี่ยเห็นไหมเห็นรกนะครับ เนี่ยรก
เดี๋ยวเราต้องกระตุ้นให้เขาแลบลิ้น
เนี่ยเห็นรกไหมอันเนี้ยรกเขาเราต้องให้เขาออกมาแลบลิ้นเพื่อหายใจ เคลียร์ปอด
ตัวนี้มันพร้อมสุดๆเลยใช่ไหมพี่ มันเลือกมาอย่างเดียวเลย
ใช่โอ้ตัวนี้สวยตัวนี้สวย
ตาเหล่ปะอ๋อไม่เหล่
ต้องให้เขา
แต่ Golden Child นะ
แลบลิ้นก่อนอืม
แต่ Golden Child นะ
Golden Child Golden Child ตอนนี้
ของผมไม่ใช่ Golden Child ครับ
อยู่ที่
ไม่แลบลิ้นมา เดี๋ยวก็ดีขึ้นเอง
แปดกับแปดกับเจ็ด
นะ
โอ้ตัวนี้สวยมากเลย จองได้ไหมเนี่ย
แปดกับเจ็ด
เอากลับบ้านเลยใช่ไหม
ขอบคุณทุกคนนะครับ
โอเคเหลืออีกเหลืออีกสี่ฟองนะครับ
โน้ตบอกอยากเห็นงูส้ม
ตอนนี้ เท่าไหร่ละแปดกับเจ็ด
รอดูพี่บอยกินลกงูครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใครคอมเมนต์เนี่ย
พี่บอยครับขอฟองหนึ่งครับ
จะมีใครครับตีนดราม่าอ๋อ
อ๋อ
คือถ้า
ผมผมจะกินนะ
ต่อไปจะเป็นอย่างนี้
ถ้าซีนมากินกับผมแล้วซีนกินให้ผมดูก่อนอ่าแต่เตรียมกระโถนไว้ข้างๆด้วยนะครับ คือ
พอเอ็มไม่อยู่คิวต่อไปก็พี่บอยนะครับ
อ่ะอันนี้เป็น albino ธรรมดา ไม่มี Golden Child
เดี๋ยว สีของเขาจะเข้มขึ้นนะครับ เนี่ยอย่างตัวเนี้ย อย่างตัวเนี้ยจับภาพนะครับ อย่างอ่านเดี๋ยวเราจับภาพนะวันนี้นะครับ อีกสองอาทิตย์เรามาดูนะครับ แดงเป็นไฟนะครับตัวนี้
โอ้พุ่งพุดออกมาเลย
แล้วยิ่งโตมันจะ drop ไหมพี่ ถ้างูมันโตขึ้น
เออเขา drop อยู่แล้ว แต่เขาจะเป็นสีเหลืองคนละเฉดกับ albino
ก็คือเหมือนว่าเขา
Albino Golden Child มันจะเป็นเหลืองแบบเข้มๆอ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวผมเหลือฟองสุดท้ายให้โจแอลไว้ตัด
อื
ผมตัดฟองที่สิบเก้าก่อน
ม
ใครมีคำถามถามได้นะครับ ช่วงนี้เราเจอกันบ่อยหน่อยนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ
พี่ป๊อปบอกว่าไปไม่ทันมากับที่บ้าน
พี่บอยครับขอฟองสุดท้ายหน่อยครับ
ใครเอ่ยอ๋อ ได้ไม่เป็นไร
อ่า ลองสุดท้ายก็เป็น Golden Child ครับ
Golden Child Tiger
Golden Child Tiger เม็ดมาสวยเลย
เย้
อันนี้ฟองสุดท้ายครับโจแอลให้วัยรุ่นตัดหน่อย
ได้ได้เลย
ตอนนี้อยู่ที่สิบกับเก้า
น้องครั้ง
ถ้าฟองนี้เป็น Golden Child เราก็จะตรงตามทฤษฎีเลย
สิบ ห้าสิบห้าสิบ
อืม
ห้าสิบห้าสิบพี่บอยว่าอะไรกินพริกไหม
แอบ spoil หน่อย
ไม่กิน
กินพริกอีกแล้ว
Golden Child
Golden Child ก็ต้องครึ่งดิตามทฤษฎีห้าสิบห้าสิบ
อ่า อ้าวไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ แต่ก็ถ้าถ้าไม่ใช่ก็ห่างกันนิดเดียว
ไม่ใช่
เพราะว่าถ้าตีไปนี่ก็เกือบจะครึ่งครึ่งอ่ะ
ก็พอดีคือเราทำแบบประมาณ
อืม
เอ้ยมันตัดเองอ่ะ
ว่าขายใน
Golden Child
เฮ้ย
เอาละเอาละ
อ่ะ
Golden Child
Golden
เห็นไหม
ครึ่งครึ่งอุ้ยตัว
Child
ห้าสิบห้าสิบครับ
นี้สวยด้วย ตัวนี้สวยนะครับ
อ๋อ
สิบสิบครบสูตรตามสูตรเลย
ครบเลยเรายี่สิบฟอง อ่ะพี่บอยสรุปหน่อย
ยี่สิบฟอง ยี่สิบฟองนะครับก็คือตัวพ่อเนี่ยเป็น
ลายสวยมากครับ
Albino Golden Child Tiger
ดูดูณวันนี้ไว้นะครับ ใครที่อยู่ใน
เอ้ย เน็ตไม่ค่อยเสถียรนะคะ
ในไลฟ์
กับ Albino Golden Child ส่วนตัวแม่เป็นอ่า
เดี๋ยวจะแดงมาก ถ้าอย่างเงี้ยแดงมากอ่ะพี่บอย
ตัวแม่เป็นอะไรพี่ White Phase
เอ้ย เน็ตไม่ ค่อยดีเลย
White Phase Albino White Phase
Albino White Phase นะครับ ก็คือตามทฤษฎีอ่ายีนเด่น Golden Child นะครับผสมผสมกันก็จะได้ลูกครึ่งครึ่งๆซึ่ง
ถ่ายทอดครึ่งครึ่ง
20 ฟองก็คือ 10 ฟองที่เป็น Golden Child และ 10 ฟองที่เป็น Albino
ก็ตามที่คาดไว้ตั้งแต่แรกเลยครับ
ใช่ แต่เรื่องสีเนี่ย เดี๋ยวต้องโตอีกนิดนึงเราจะได้แยกได้ว่าเป็น
โอ้ย
ลาเวนเดอร์อ่า Tiger Purple อะไรอย่างนี้
Tiger Purple โอ้สวยจริงๆสวยจริงเขา
มันมัน
นะครับไฟ
กัดเหรอ
White Phase
ไม่เป็นไร
งูมันกัดคน
มา
ส่วน Golden Child หลังลอก
ไม่ดีพี่บินบอก
ฮะ
คราบสองคราบแรกเนี่ย สีจะชัดและเด่นมาก
เดี๋ยวจะกัดนะครับ
เรามาดูความส้มกันนะครับ ก็
ขอฝาครับ
มีมาแน่นอน
คอกรองสุดท้ายนะครับ เรายังเหลืออีกหนึ่งคอกทีเด็ดนะครับ
อีกหนึ่งข้อ
ดู super phantom
โอ้ Super Phantom
ใครที่ได้ phantom จาก RF ไป
จากการจับปีไหนนะพี่สองปีที่แล้วปะที่แจกไป Phantom
ทิชชู่เอาทิชชู่ให้โจเอลหน่อย ใช่สองปีที่แล้วใครที่ได้ phantom จาก
เอ อ
RF ไป
สองสองปีแล้วตอนนี้ก็ ปีนี้ทำได้
เอาแอร์ดึงดึงให้ไหม
ปีนี้ทำ
เรามาดูว่า super form ของ phantom RF เป็นยังไง
เออ
อืม
เราจะดูว่าของที่เราแจกมันไม่ใช่ของที่
ก็ เป็นงูขาวเนาะใช่ไหม
ถูกและหาได้ทั่วไป
ไม่รู้เราไม่รู้ไง
แล้วถ้ามีเข้ามาใหม่จะสนใจจับกันไหม
เช็ดดิเช็ดมือเช็ดได้ ไม่ไม่เราเราไม่มีจับจริงแล้วนะครับ
อ่า หมดแล้วครับ
เพราะว่าเพราะว่าเราพูดไปว่าถ้าเราทำคอก albino pied ได้เราจะจับจริง แต่พอปีนี้เราไม่ได้นะครับ
อืม
เราก็ไม่จับ
อืม
ใครรอจับจริงอยู่ขออภัยนะครับเราไม่จับนะครับ
ฝาอยู่ข้างล่าง
อะ เราถ่ายรูปให้ดูหน่อย
โอเคค่ะ
เราจะลากันแล้วนะครับ
ครับผม
ยังไงก็ฝากช่อง RF Reptile Factory นะครับเรากลับมาทำ
ถ่ายนะครับ
YouTube แล้วนะครับ
ใช่ เราตั้งใจกันมาก
เอ่อ
ๆ ครับผม
น้องๆในยุคก่อนชิดหน่อย
ได้
ครับ
น้องๆในยุคก่อนตอนนี้ก็เป็นหนุ่มแล้วเหมือนโจเอลหมดแล้ว
อืม
เราตั้งใจกลับมานะครับ ยังมีอีกหลายรายการนะครับเริ่มด้วยติดตัดไลฟ์เมื่อวานใครดูเบียดากอนพี่เต้เบียดากอนวอริเออร์สนุกจริง
ครับ ใช่
ๆ ครับ และอาทิตย์หน้าติดตัดไลฟ์ทุกวันเสาร์เราไปกันที่
ใช่ใช่
ball python บ้าง
ball python ไปฟาร์มใคร
อ่า
อืม
ครับ พอจะแง้มแง้มได้ไหม
เราให้พี่แปงแอดมินกลุ่ม Ball Python Thailand จัดมาผมก็ยังไม่รู้แต่รับประกันความมันนะครับ
อ๋อ เอ๊ะ เห็นมันมีงาน
ได้
meeting ที่ฝั่งนู้นกันงานบอลเราไปไหม
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าให้เขามาแจกแจง
อ่าโอเค ได้ครับ เดี๋ยวก็รอติดตามดู
ก็ อาทิตย์หน้าติดตัดไลฟ์นะครับ
ครับ
ball python
อืม
แล้วก็ใครที่ไม่ได้ดูเมื่อวานไปดูย้อนหลังได้นะครับช่อง
ได้
YouTube IF
เบียดดากอน
และเรายังมีอีกหลาย ๆ การมานะครับเราเริ่มตีตั้นใหม่แล้วจากอาทิตย์ที่แล้วเราถือว่าเรากลับมาเริ่มแล้ว
ครับ อืม
เรายังมีอีกหลาย ๆ รายการนะครับ จะทยอยปล่อยเรื่อย ๆ นะครับ พบกับหลาย ๆ คนที่มาช่วยตัดไข่ของเราได้นะครับ
ครับ
ก็จะไปออกแต่ละรายการเนาะ
สนใจเป็นแขกรับเชิญเรารับแขกรับเชิญไหมพี่บิน
อืม นี่นี่เดี๋ยวพี่บอยจะลาออกจากงานมาเลยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่เขาเขาบอกแล้วเขาบอกแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยว
ผมแซวเล่นครับ
ผม ผม
ผมออกครับ
เดี๋ยว
ผมบอก
ผมโดนบีบคอ
ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ ช่วงนี้เราเจอกันบ่อยหน่อย เพราะว่าเรามาตัดไข่งูกันซีซั่น
ได้ครับ
และ
นี้ใกล้จะจบแล้วเหลืออีกแค่คอกเดียวเท่านั้น
คอกคอก Super
รอลุ้นกันครับว่าจะได้อะไร
Phantom
แต่เป็นตามแผนที่เราวางไว้ว่าคอกนี้เราจะมาไลฟ์ตัดไลฟ์ตัดนะครับ แล้วเราก็จะจบที่
อืม
11 คอกตรงเป๊ะพอดี
ครับผม
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยติดตามที่ช่วยสนับสนุนนะครับ
Super Phantom
ขอบคุณมากนะครับ
ทุกอาทิตย์มีประมูลงูด้วย
อืมประมูลดู
อืม
ครับ
ประมูลงูนี่ในช่องไลน์ใช่ไหม
ช่องไลน์ช่องไลน์เพราะว่า
ใช่ครับ
อ่าช่องไลน์
ตอนนี้ Facebook เนี่ย อยู่บนมือก็ไม่ได้แล้วด้วย หนักเข้าไปอีก
เออ Facebook ขายของบนเฟซส่วนตัวเริ่มไม่ได้แล้วนะครับ
ครับ
Facebook ปิดกั้นแล้วครับ
ขอบคุณ
ต้องเป็นเพจ
ทุกคนนะครับ
ก็ทุกวันพุธเนาะประมูลงูทุกวันพุธ
เอ่ออาจจะพุธหรือพฤหัสแล้วแต่สะดวก
รหัสอะไรเร็วๆ
ครับ
น่าจะดับ
หนึ่งห้าห้าสามห้า
หนึ่งห้าใช่ครับ บอกทุกคนรู้หมดแล้ว
ไม่เป็นไร ขอบคุณนะครับ ลาดีกว่า
ได้เลย
ครับผมรอติดตามนะครับ
ครับผมยังไงก็
รอ
ค่ะ
ขอบคุณมากที่มาร่วมลุ้นการ
ติดตาม
ค่ะ
ตัดไข่ Albino Goldenchild Tiger
ไทเกอร์
ครับ
นะครับ ซึ่งก็ไปตามแผนที่ทาง RF ตั้งเป้าไว้นะครับ
อืม
แล้วก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมจนจบรายการเลย
ก็ อ่ะเราปิดด้วยภาพน้องงูดีกว่าครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ
เอ้ยไปขอบคุณครับ
เมื่อกี้เหมือนไม่ได้กัดมั้งพี่แต่มันแบบเลื้อยไปแล้วเขี้ยวมันเกี่ยว
ไม่เป็นไร
อืม
อืมโอเค
ไม่เป็นไรไม่โดนตลอดเวลา
เป็นเรื่องปกติโชแนล
ไม่ผมผมตกใจนึกว่าเข็มทิ่มมือมันคมมากนะฟันมัน
ใช่พี่บีน้ำเต็มพอดีเลย